I'm sapping your will to live.
ไปสตองครับ หยอดลงต่อไมคอนอัพเป็นออร่านะครับ
I'm sapping your will to live.
เลคนิซีครับผมยกไปเควียงขวาทำให้ตีมิสหรือเปล่าโอ้ สับดอกนี้รู้เรื่องครับเฟิร์สบัตของไมคอนโทร ฝ่ายสอบหยอดลงครับเอสก็ไม่ได้ได้เข้ามาบวกต่อนะ แต่มีทางด้านโลของพาเลไดวาร์ปลงมาฮะดับเบิลดาเมจ ไฟเยอร์ไฟบดไปเลยครับสติกกี้เนี่ยพราม โอ้แต่ดับเบิลดาเมจนะ เฟรมเบรกน็อกไปครับผมแล้วก็ยิงเป็ดทางด้านโดของวีฮาไปได้ผมเกือบตายก็ภายเลยได้ ลูกนาทีที่ 5 ผมไล่ล่าต่อฮะ ไฟเยอร์ไฟบททางด้านโดของเชเซ่ไปเรียบร้อยผมโซโลคิวได้ครับวีฮาคำนวณดาเมจดีครับ มีเฟรมเบรกมีไฟเยอร์ไฟสติกกี้ในพราม3คนเฉือนคม ยอมใจดีมคอยไปแล้วฮะ แล้วก็ลูนเฮดลงไปเยือนด้านล่างครับ อ้อมแล้วครับ แต่ทางด้านเอ็นก็เคลี้ยงขวาตัดเข้าย้ำต่อตีเข้าไปฮะ ตีเข้าย้ำต่อมิสครับผม อิลูซิออครับปาดย้ำอีกทีครับยิงไซเดนเจียเชียตายครับ ไล่ล่ามาต่อที่ไมโครโทไมโครโทหยอดไฟสตอร์กับฆ่านั่นเอ็นไปแล้วยอมแลกครับไมคอน และเป็นเชเซ่ผมเข้ามาเก็บคืน 4-4 ครับ ยืนติดครีมเลยครับมิราเคิลฉีดไปต่อฉีดพิษไปครับเวนามัตเกล เวฟออฟเทเลอร์สตันเมจิกมิสไซใส่ด้านมิสซี่เอามิสซี่เจ็บหนักครับผมเอาร้านสะดุดที่มิราเคิลเหมือนกัน ยิงไปในดอกสุดท้ายผมมิราเคิลถอยไปก่อนนะไฟเบรกน็อกไปแล้วก็สกี้เนปาครับติดเลนดอปครับแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ฮะ มิราเคิลกับพิษเด้งมาไม่ตายครับเลือดเหลืออยู่101ตอนนั้นเจนก็มาดูดเอาเลเวล6ครับ ซีซีตัวนี้อยู่ในตัวสแต็กเต็มครับดีมคอยจับล็อกไว้แวนนิกลิป อีลูซิลีออฟครับยัดทางด้านลูบิกลูบิกจูกหลบไปก่อนไม่ตายครับดาเมจไม่พอฮะเชซี่ อาเคนบูกับซิป ของเยอะพอควรนะทางด้าน ไฟเมน พอตัดเข้าไปใส่ทางฝั่งไมคโครครับสับยับฮะ เอารัสสุดเนี่ยเย็นไปครับก๊อปปี้สกิลมาเป็นเอารัสก็สวนไปที่ด้านมิสลี่มิสลี่ตาย บนนี้ครับ RMN วาร์ปกลับไปได้ไหม วาร์ปกลับไปพิษเด้งมาต่อฮะ น่าจะไหวอยู่ครับผมแล้วทาวเวอร์ด้านบนโดนโถมก็มีเพรกวอลแล้วก็สมอน ด้าน V5 ผมเข้ายิงเซชิซี่ไปครับ ยังไม่ได้สแต็กสติกกี้เนพรามฮะ แตกต่อเนี่ยครับผม โดนเป็น3จับล็อกด้วยเฟมิงแลโซฮะ ดีมคอยล็อกไว้แล้วมิสซี่มา เตะเบรกลิงหรือเปล่าครับ ราโนเจอร์ไปทับเทนเนอร์ของวีฮาย้ำต่อเป็นมิกาโซ่ครับ แล้วก็กระชากไปโอ้วีฮาปั๊มขวดไปด้วยครับผมแล้วก็ตายครับจับยกใส่หน้าโดพีทเอาเมลิกต่อฮะ สอนได้สวยครับทางด้านโดของฝั่งทีมนิกมาครับเมื่อกี้ราโนเจอร์เข้ามาก็เจ็บแล้วครับวีฮาแต่ก็ยังรอดไปได้ครับโอ้ อาศัยเซียวีครับเสียตัดเสียครับเชสซี่ครับพลาดท่าไป สกอร์เป็น4-8ครับสติกิเนปรามลงครับไฟเออร์ไฟมาบินอย่างรวดเร็วครับผมมีบูทวาร์ป วิ่งขวานมายำหนึ่งกันไว้ครับไฟเบรกน็อกมาต่อสตันเป็นจริงไม่ใส่แล้วก็ละลายครับภายเลยได้ อัพไฟสตอมเต็มครับไมคอน ดีมคอยล็อกไปเอาร้านครับผมแล้วก็เตะเบรกลิงก์มาเลยครับแล้วก็ทาวเวอร์ยิงช่วยครับไมคอนโทรตายครับ อัพทอนมาสามระยะไกลเอาเรื่องฮะ ก๊อปปี้สกิลมา เบรกวอร์ดฉีดพิษไปครับเวนมัตเกลเอาร้านแล้วทอดกลับหลังมาพิษครับสแต็กลงเรื่อยๆฮะ ยกมาย้ำต่อครับทางด้านของมิสซรี่แลกกันกับ GH ครับผม อันเดอร์ลอดวาร์ปอินลงมาเชเซ่ โดนเว็บออฟเทเลอร์ อะไรไงครับผม เฟรมเบรกล็อกไว้ครับทางด้านนี้เฟรมเบรก เข้ามาถึงหรือเปล่าเบรกลิงก์ไปครับวีฮาบินเร็วครับแต่ไฟไฟหมดไปก่อนนะ ด้านล่างนี้ก็กระชากครับผมไฟเลยได้เฟรมเบรกน็อกต่อฮะ ยิงไปก็ไปเรียบร้อยครับเมเกอร์คิวนั่นวีฮา
Message from on high.
ที่เข้ามาเข้มผมตัวถนัดของเขาเหรอแบทไรเดอร์ในเมตานี้ฮะ มีมาเป็นเบรกบอร์ดด้านตรงกลางนี้มาฉีดพิษอัดเข้าไปครับ ทางฝั่ง GH ตายครับผมพีนอลเมลิกเปิดมา GC หลุดออกจากพีนอลเมลิกครับสเปลล็อกทางด้านไมโครโทไว้สวอปนี่ก็มายับต่ออีลูซิดอฟถอยออกไปครับเชซี่เรียบร้อยผมไม่รอดอยู่ดีครับเจอไฟสตอมเจอด้านไมโครโทรฮะ โดนสติ๊กกี้เนบรามอีกแล้วบินตามได้สบายครับบดกดหัวไปครับเรียบร้อยครับมิสซี่อันสต็อปเปเบิลของแบทไรเดอร์ฮะ เล่นง่ายมากครับแบท บอดี้บล็อกครับผมพิทออมเมริกเต็มๆทางฝั่งบัคเข้ามาเซเลนกลางเดี๋ยวครับวิ่งในพิทออมเมริกครับไอเมน รอดไปครับเชเซ่ส่วนด้านพาราไดตายครับ ยิงกระสุนครับแจกความสดใส มิลเลอร์ครับผมมิติกสเน็กยัดไปก่อนพยายามยิวสู้ครับจับยกเจเลกันซีมาพิษใหญ่ครับ โอ้ยอัดเข้าไปเซตวีฮาก็ไม่สนครับได้ต่อไหมทางด้านเอ็นครับถอยออกเฟรมเบรกนอกกลับไปสตันเมจิกมิสไซอีกทีครับ จะเปิดเล่นแบทเทิลทรายหรือเปล่าครับเอ็น ครับเพียงขวาเน็ต IMN ไว้ครับ GH ยังไงต่อขึงครับโดนขึงครับตอนนี้ เซนติกี้เนี่ยปราบไปเยอะนะครับเฟดโบอัดเข้าไปแล้วก็ จะตายครับผมเซนเอ็นแบทเทิลทรานวิ่งครับ แบทเทิลทรานวิ่งครับ วิ่งกลับบ้าน แบทเทิลทรานวิ่งกลับบ้านผมอย่างเท่ครับตอนนี้เมจิกมิสไซสตันเต็มหลังมิสซี่ตายครับรอดไปได้ครับเอ็น ส่วนทีมนิกมาครับตัวซัพพอร์ตก็จะตายเอานะไม่ว่าจะเป็นเวนฟูแล้วก็รูบิกครับ วินวอล์กอยู่ครับผมรอจับท่านเอ็นฮะ โอ้มิราเคิลจัดการด้านล่างครับมิสซี่ตายฮะ ปั๊มขวดครับผมสติ๊กกี้เนปราแอบหยอดใส่โทวลอด ทูลอดมีแบทเทิลทรานนะ ไฟไฟบนกันไว้เฟมิงลาโซ่ครับยัดลงไปเฟเบกน็อกกันต่อครับไม่ได้แบทเทิลทรานนะครับดาเมจปิดไปพอดีพิทเอามาลิกย้ำต่อแล้วไฟไฟเผาไปที่พาราดาครับไฟสอบโอ้โหไฟเยอร์ครับจงลุกโชน ดับเบิลคิวนั่นวีฮาครับจงลุกโชนนะเฟรมไกเซอร์ ดูซีออก็ดีมคอยจับล็อก RMN ไว้ไม่รอดครับ RMN เมจิมิสไซดึงไปก่อนสโตนเกตเปิดมาฮะ อ้าวทางด้านวีฮาเฟรมเบรกไปทอสครับผมจ้องหน้าเฉยนะครับผมมิสซี่ครับเอเจนต์เอ็ม ยังไงเดียวดีครับพาราไดตายแล้วต่อด้วยเดินฟ้าครับผมยิงกวาดหมดเลยครับก็อตไลท์ถึงด้านวีฮาส่วนทางด้านมิราเคิลดับเบิลคิวเมกาคิวครับ ไล่ตามต่อดีซีผมสติกกี้เนปราเฟรมเบรกน็อกมาใกล้ไฟไฟเผาย้ำต่ออีกที พิทออมเลยครับจีเน้นๆเรียบร้อยครับดับเบิลคิวของด้านวีฮา ฝั่งด้านนี้ RMN เข้ามา เข้าไปก็ไซเลน3ทีมคอยล็อกเอา GS อยู่ไกลครับผมจับยกครับพิทออมเลยย้ำต่ออีกทีก๊อปปี้สกิลไปฮะเป็นทางด้านตัวของเฟสชิพครับผม ยิงใส่นั่นอันเดอร์ลอดเฟรมิงลาโซ่จับโทรลอดครับผมไม่ได้กดแบทเทิลทรานแน่นอนครับแล้วก็สโตนเกตเปิดมาเวนอมแมนเซอร์ตายครับไล่ตามต่อที่มิสซรี่ สติกกี้เนปลาครับปักซื้อเกิดมาแบบเหงาหรือเปล่าเวลเทเลอร์ เฟรมเบรกน็อกมาต่ออีกทีครับ ยังไงครับสติกกี้เนปลาคนมันต้องได้ มิติกสเน็กไปครับผมปิงหลบทางด้านอาวาลานครับล่อซื้อครับทางด้านวีฮาและมิสซรี่ตายครับมาแบบพริ้วๆวีฮา ทางด้านโอของเชสซี่ก็เก็บบอลตี้รูนไปแล้วก็ถอยครับ สติกกี้เนปาล์มย้ำต่อ ก๊อปปี้สกิลไปครับผมแบนนิ่งลิฟแล้วเรียบร้อยครับเชสซี่ได้ไปครับ68 วินาทีฮะ ผิดเอามาเล็กซ์ลงครับ จะหนีไปไหนครับไพเลยได้สเปซให้เพื่อนสุดๆนะ โอ้โทรลอดแอบเอาโรชาบอกนั้นวีฮาเข้ามาเจอพอดีครับเฟรมเบรกน้องไปก่อนฮะเฟรมิงลาโซ่จับไว้โรชาเข้าเหลาลัดลากกระชากไปครับผม แต่ด้านเอ็นแบทเทิลทรานจะหมดแล้วฮะ โดนไฟเผาแล้วสวอปดึงเข้ากลางโดนครับเอ็นก็ตายครับผมเจอมิราเคิลยิงคอเด่นๆครับวิกเกนซิก วางลงครับพิทเอามาเล็กสตันยัดลงย้ำต่อ GS ครับก๊อปปี้แมนนิ่งลิปมาไซเลนใส่ด้านเวนอมแล้วก็ไทนี่ไทนี่ตายกับเวนอมไปฮะ ไล่ตามต่อที่ชีเซ่ไหม ชีเซ่ผมยืนในระยะออฟสวอร์ด GH โดนไซเลนก่อนไซโคนปัดคืนครับ GS พิทเอามาเล็กไปครับอีลูซิออฟถอยออกไปได้หรือเปล่าชีเซ่ แบทไรเดอร์ตามครับผมเฟรมเบรกไปดีมคอยจ่ายไปก่อนอีกทีก๊อปปี้นั่นดีมคอยครับ จับล็อกกลับคืนครับเทเลคาเนซิสเรียบร้อยครับเชเซ่ไม่รอดฮะ ยอนก็ไล่ยาวๆครับวีฮา GG ครับมิสลี่ครับผม ภาพมันต้อง GG แล้วฮะไม่ได้จริงๆครับ ก็ชนะไปครับทีมนิกมาครับ 2-1 จบกันไปครับวันแห่ง 2-1 2 คู่ไปแล้วครับ เกมนี้ไม่ได้ยากเย็นเท่าไหร่ครับนิกมาซีเรียสโหมด 33-8กดไปขาดยับเลยนะฮะ เจอเมดูซ่าปิกเข้าไปแถมยังเจอแบทไรเดอร์อีกครับผมทางด้านไฟเมนนี่อยู่ยากลำบากเหลือเกินนะในเกมนี้ซึ่ง ปักนี่ เดินเกมไม่ไหวแล้วฮะ
21 สุดยอดบทดอ
เจอแบทไรเดอร์ได้บูทวาร์ปนี่9นาทีครับผม เรียบร้อยส่วนเมดูซ่านี่นอนฟาร์มแล้วฮะ นอนฟาร์มแบบอิ่มอร่อยเลนโทหลอดก็ลำบากฮะเจออันเดอร์ลอดฮะ ยอนไฟสตอม ในอย่างคือนิกมานี่มีตัว swap อย่างเวนฟูครับแล้วก็ buff ให้นะเวนเจนออร่า ลูบิเกมนี้ก็ยังเอาเหมือนเดิมครับ GH ครับผมปิดในทุกอนูนะ และด้านไฟเมนพยายามจะใช้ไทนี่กับเนเจอร์เพจแก๊งช่วยแล้ว แต่ก็ไม่ได้เอาเจอลุกโชนครับเฟมไกเซอร์ เผายับยับนะฮะพลังแห่งพิษของเวนอมก็ต้านไม่อยู่รองเท้าการเดียนแล้วด้วย โทวอลอดนี่เหมือนฟาร์มรอวันจบนะฮะ เจอทางด้านแบทไรเดอร์จับนี่ก็ไม่ไหวครับอโหลฮะแบทเทิลทราน แม็กเลือดไม่พอครับ ในดู damage โทวอลอดนี่ 6,000 นะครับนี่จะน้อยกว่าตัว support ด้วยซ้ำนะ damage ของเวนอมเยอะอยู่แล้วครับพิษใหญ่นะฮะบักนี่10,000ส่วนด้านโนทีมนิกมาก็ไล่เรียงกันไปแบทไรเดอร์ฮะกับท่านรูบิกซะส่วนใหญ่ครับ ที่ทำ damage ไล่แกงยับยับ จบไปฮะเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับรอดูกันในคู่สุดท้ายครับผม ของค่ำคืนนี้ฮะที่ทุกท่านรอคอยครับ นั่นคือทางด้านทีม OG กับไฟทูมูนครับใครจะได้ไปดวงจันทร์ใครจะบิน เดี๋ยวรู้แน่นอน